แปลปกสลาก แปลภาพปริศนาจากลอตเตอรี่ เลขตามที่เห็น เลขให้ตามยาย เข้า 97 95 ที่มาของตัวเลข ติดตามคลิป ติดตามและกด Subscribe ให้ยายด้วย ใครดูคลิปยายจนจบ จะรู้และติดตามชุดเลขม้ามืด ดูดีๆ มีรวยและรวย เลขเด็ดแปลปกสลาก งวดวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2565 ช่วยกดกระดิ่งและกด Subscribe ให้ยายด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการแปลปกสลาก เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล และใช้วิจารณญาณในการชม จากภาพปกสลากเป็นรูปปู ปูทูลกระหม่อม หรือปูแป้ง ภาพลอตเตอรี่ท้องฟ้าเห็นเด่นชัด เราตีเป็นเลข 5 ปูมักจะตีเป็นเลข 8 เพราะมี 8 ขา แต่ปูตัวนี้ดูสวยงามและโดดเด่น เรามองเห็นเหมือนจะเป็นเลข 9 ปูมีก้ามสองก้าม การเดินของปูใช้ขาเดินทั้งสี่คู่ ก้ามหนีบ ภาพเห็นเด่นชัด ขาสามขาเรียงอย่างสวยงาม เรามาแปลภาพลายเส้นจากภาพปกลอตเตอรี่ตัวอย่าง การวางภาพขาปูด้านหน้ามีลักษณะคล้ายกับเลข 1 ส่วนขาปูด้านบนด้านหน้าสุด มีลักษณะเอียงและขีดคล้ายกับเลข 7 ปูตัวเล็กด้านหน้าตรงวงกลมคล้ายกับเลข 5 ซึ่งเรามองตามลายเส้นเหมือนเลข 5 ปูทูลกระหม่อมหรือปูแป้ง เป็นปูน้ำจืดที่ค้นพบในประเทศไทย เมื่อพ.ศ. 2536 ที่ป่าดุลรำพัน อำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคาม โดยมีคณะศาสตราจารย์ไพบูลย์ นัยเนตร ภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ร่วมกับผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศเนเธอร์แลนด์ และเป็นปีที่สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ เมื่อครั้งนั้น ทรงเจริญพระชนมายุครบ 36 พรรษา จึงขอพระราชทานชื่อว่า ปูทูลกระหม่อม ปูมีลักษณะสีสันสวยงาม มีทั้งหมด 4 สี สีม่วงเปลือกมังคุด สีส้ม สีเหลือง และสีขาวงาช้าง เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองลำดับที่ 14 ซึ่งเป็นสัตว์จำพวกไม่มีกระดูกสันหลัง เมื่อพ.ศ. 2543 เรามาดูภาพลอตเตอรี่จริงกันนะคะ จากภาพเราจะเห็นเลขเด่นชัดคือเลข 7 ที่ขาของปู ให้ดูตรงลายเส้นด้านล่างเห็นเป็นเลข 6 ภาพที่วงด้านใกล้ชิดกันเห็นเป็นเลข 8 ลักษณะของภาพปูอยู่บนดิน ดินคือเลข 9 เรามาดูตัวเลขจากภาพกันอีกครั้ง จากปกสลากตัวอย่างและภาพลอตเตอรี่จริง เราจับชุดเลขได้ดังนี้ 974 136 328 948 541 และ 568 เลขชุดม้ามืดของเรา งวดนี้เรานำมาฝาก ติดตามชมกันและกด Subscribe ให้ยายด้วย เป็นกำลังใจให้ยาย